โอ้แม่งอยู่กลางทะเลเลยเฮียเลย
ตำรวจสิบเก้า
กว่าจะออกมาจากตรงนั้นได้ตำรวจแม่งดักพอดี
ก็ตีมันกลับโรงพยาบาลแล้วค่อยอุ้มที่หน้าโรงพยาบาลก็ได้
ตำรวจสิบแปดเรายังอุ้มได้เลย
บนเกาะเลยนะ
ยาวอ่ะ
นี่อย่าปืนหมดเลยอยู่หมดเลย
อยู่ไม่รู้ผมเห็นรถประมาณหกเจ็ดคัน
มันจะโยนศพทิ้งลงไปข้างล่างเปล่าให้เรารีไม่ได้เปล่า
งั้นเราก็ต้องชนขึ้นบนเกาะเลย
ใช่ เฮ้ยแต่วันนี้กูไม่กระพริบเลยนะ ปกติมันต้องกระพริบแล้วนะกูเนี่ยแสดงว่าสายแลนแคทแปดนี่ใช้ได้จริง
ผมก็ยังไม่กระพริบเหมือนกันครับวันนี้ลุง
โอเค น่าไม่เกี่ยวกับสายแลนนะ
เอาความมั่นใจหายแล้วพี่
มาขาดใคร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  ขาดใคร
ไม่ถึงตรงนี้ว่ากดวอลหน่อยดิ
กดวอลดิใครถึงตรงนี้ใครถึงตรงนี้แล้วกดวอล
ตรงไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
โอเค อยู่หน้าสะพานสะพานทางยาวอ่ะที่ไปรับของฟรีไอ้เต๋
สะพานไปเกาะไคโยพี่เต๋
ไอออนอะไรมายัง
อาตี๋ทางขึ้นสามล้าน
ห้าไม้โอ้
เกาะมันมีอะไรไหมหรือว่าไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรเลยปั๊มไม่มีไม่มีกาลาดไม่มีอะไรเลย
เอออุ้มเลยกลางฮาชีปิดถนนตีตำรวจ
เต๋มายัง
อ๋อสรุปอยู่ใช่ปะ
เราต้องขับรถประมาณยี่สิบ
เต๋ถึงยังอ่ะ
ตรงไปเกาะคาโย
ถึงแล้วบอก
ไปเลยไปเลยไปเลย
นายรอก่อนนี่ไงถึงแล้วบอก
ซีแปดขาวใครข้างหลัง
ไม่ขับไปนะเบียดกันตกน้ำเด้อ
เชี่ยเซิร์ก
อะไรลูก
รวยยังอ่ะขับ ซี แปด อ่ะ
เอ้ยนิดนึงลุงก็มีบ้างเงินอ่ะ
ตีถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วไปเลย
ไม่รอก่อนมาพร้อมกันดิ
ถึงแล้วเนี่ย
ไปก่อนไม่ได้ ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหนวะ
ได้ขับไปก่อนมันแล้วเนี่ย
อ๋อไปไปไป
ไปดิ
เราชนเอง
เล่นกันหน่อย
ไปก่อนเลยรถแรงไม่อยากตกน้ำ ตัวร้ายตัวร้ายมา
ไกลตัดเลย
ไกลรอเฮียอะไร
อาไมอ่ะ
เฮ้ยใครชนอ่ะ
เฮ้ยใครชน
น่ากลัวนี่
อาเวนาไม่มี
ขับชิดขวา
มีที่ลดความเร็ว
รอนะเต๋มันอยู่ข้างหน้าเกาะนะ
เอบีช่วยกันนี่ได้อุ้ม
อุ้ยเฮียกูตกน้ำไอ้สัตว์
มันอยู่มันอยู่มันโผล่
ตกน้ำไอ้เฮียเอ้ย
ลุงตกน้ำลุงตกน้ำ
ลุงต้องไหว้ครับลุง
มีทางขึ้นปะเนี่ย
ต้องขึ้นเกาะเลยต้องขึ้นเกาะเลยยาวเลย
ลุงว่ายไกลอ่ะ
เต็มเต็มเลย
ไม่กูตกไม่ไกลกูตกไม่ไกลมึงเห็นป่ะอยู่ขวาเนี่ยเฮ้ยไอ้เต๋มึงมึงมึงมาเล่นมาเล่นในเกาะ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 ดันเข้ามา
ขวาเห็นป่ะลุงอยู่ทางขวาเห็นไหม
ทะลุ
ทะลุไป
เกาะขวาทะลุไปเกาะขวาอย่าพยายามจะตกน้ำนะทะลุไปทะลุไปทะลุไปจะตกน้ำนะทะลุไปทะลุไปจะตกน้ำจะตกน้ำบัมไปบัมไปทะลุไปทะลุไปถึงไปถึง
พังนะ
ทะลุไปทะลุไปทะลุไปเจเทะลุไปทะลุไปเกาะทะลุไปเกาะ
ปืนมารับกูได้ไอ้ปืนมึงมึงมึงเล่นนำทีมเลยเต๋มึงนำทีมเลยเล่นตรงไหนมึงนำทีมเลยมีคนมารับกูแล้ว
เพื่อนตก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 
ตกตก
เลยมาขึ้นฝั่งเลย
ลุงไปหาลุงทางขวา
ต้นไหนมากูคนนี้มึงเอ้ยเพื่อนตกมึง
อยู่ด้านหลังไอ้ปืน
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วตรงนี้
มา
มันดิดรอดมันดิดรอดมันดิดรอดแล้ว
มาซ้ายไปบ้างมึงทะลุมาซ้ายเลยไปตรงโล่งๆเนี่ยตรงโล่งทะลุมาดิทะลุมาดิตรงโล่งๆเนี่ยทะลุทะลุมาดิทะลุมาดิตรงโล่งๆเห็นกูไหมเห็นกูไหม
สนามบินนี้ตรง
ทะลุโล่งๆนี่ตรงสนามบินไอเนี่ยไอเนี่ยตรงเกาะตรงเนี้ยทะลุมาดิขวามือขวามือทะลุมาดิทะลุมาทะลุมาทะลุมา
ไม่ใครหลุด
ใครหลุดไหมมีใครหลุดไหม
ไปไปไปรับไปรับไปรับด้านซ้ายไปรับด้านซ้ายมารับด้านซ้ายรับรับรับรอรอจอดจอดตรงนี้นะจอดตรงนี้นะรับตรงเนิน
จอดเลยจอดเลยจอดลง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 
เพื่อนเราตายปะน่ะ
มันรถมันไม่พังเลยนะไปชนรถพังหน่อยได้ไหมเกี่ยวไว้หน่อยเกี่ยวไว้หน่อยดิ
เฮ้ยกูดันมานะกูดันมาแล้วนะกูดันมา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 นะ
เดี๋ยวผมชนรถให้ลุง
ฟังลงลงลงเลยลงเลยลงเลยลงดันมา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 รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนะ
เจ้าเพื่อนเริ่มหายมึงเช็คในน้ำเลยนะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยมันไม่ลงนะไม่ลงนะ
บัมมันอยู่กูบัมมันอยู่กูโดนมันลุม
อี เอ็ม พี ใส่รถอะไร
ไอ้มี
มี เอ็ม พี ปากคนนึงที่ปากคนนึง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 
กูโดนมันมาลุมมาตุ้ม
เฮ้ยถอยมา
มันจะไม่ได้ลงนะมันจะไม่ได้ลงลงนะ
กลับมากลับมากลับมา
แต่เพื่อนหายไปคนนึง
ลงได้เล่นเที่ยวลงได้
เพื่อนหายไปคนนึงปะไอตีกลับมากลับมาตรงรถเรา
จมน้ำตายหรอ
เฮ้ยมันบัมรถเรานะมันจะบัมรถเราลงน้ำปะ
ไม่บัมไม่บัม
นะมันจะไฟลันลงนะ
เฮ้ยมึงขับรถไปหาเพื่อนคนหนึ่งดิน่ะใครขับรถอยู่อ่ะมึงไปดูเพื่อนดิว่าเพื่อนตายตรงไหนอ่ะ
มีเพื่อนโดนทิ้งด้วยเหรอ
เพื่อนหลุดวอลไปคนหนึ่งนะเพื่อนหลุดวอลไปคนหนึ่ง
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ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 
มันลง
รอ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 
รอก่อนนะหาเพื่อนก่อนนะ
เราเรามีสิบแปดนะตอนนี้
ไปทัฟฟี่ยังอยู่ไหม
ฟรีอยู่ในวอล
นะผมต้องลงรถดูใต้น้ำมาลุง
ขาด
ไฟอย่างนี้เราชุบยากนะเว้ยเราถ้าเราดันไปหามันเราชุบยากนะ
ไม่ดันให้มันดันมาให้ดันมาให้ดันมา
มีไหมชุบไอ้นี่ไหมขึ้นรถไหมซ่อมรถแล้วขึ้นรถไหมรอเพื่อนก่อนไหม
ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถซ่อมรถไม่ต้องซ่อมขึ้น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 ก่อนเพื่อนเราหายขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มารอเพื่อนมาเพื่อนมาแล้วขยับเข้าไปได้
เจอปะเจอเพื่อนปะ
ถ้าฟังนะฟังนะรถรถเอ่อมองมองมองดูรถเรานะหลังบ้านเราทำหลังบ้านหลังรถเรานะ
เจอเพื่อนปะเจอเพื่อนเปล่า
ไม่เจออยู่บนบกหรือเปล่า
ไปดูดิไปดูดิดิด้านซ้ายดิด้านซ้ายดิไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อนดิระวังระวังดูเพื่อนดิแล้วรถมาตินตกไหนอะมาตินตรงนี้ป่ะเนี่ยรถมาตินป่ะรถมาตินคันไหนอะเอาแล้วเอาแล้วใครอะใครหายคนนึงอะ
แล้วใครตกน้ำอีกอะ
ดูข้างเพื่อนข้างข้างรถดิไอ
ถอยไปถอยไปขยับไปขยับถอยไปถอยไปถอยไป
คนนึงวะ
ใครหายไปวะ
เช็คดูดูนี่ในวอลขาดใครอ่ะ
หลับหูหลับตานึกชื่อเพื่อนดิ
ชิโร่ป่ะ
ว่ายน้ำอยู่วะ
ชิโร่ชิโร่อยู่
ชิโร่อยู่
ใครวะ
นึกดินึกดิ
ปี้อยู่เอวิล
วิวอยู่
ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยไปไปตรงนั้นหน่อยไปที่เดิมหน่อยไปที่เดิมหน่อยขยับไปที่เดิม
ออกซ้าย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 
นี่มาแล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้วขยับรถเข้ามาได้ขยับ
เอาแล้วเพื่อนหายไปไหนใครอะใครมาไหน
แบรี่แบรี่เหรอ
ใครเพิ่งเข้ามา
น่าจะแคส
ไอ้ที่แคสเหรอ
มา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 ดัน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 
เข้ามาได้ขยับรถเข้ามาได้
ใกล้ๆแล้วจะได้ชุบได้เล่นแบบ
ใกล้ใกล้ใกล้มามาลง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 
เอารถมาจอดใกล้กันดิเอารถมาจอดใกล้กัน
มาจอดใกล้ๆจอดข้างบนหน่อยจอดข้างบนหน่อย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 มามามาลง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 
ขึ้นมาลงหมดลงหมดลงหมด
กูไปหลังบ้านมัน
ตามมาให้ทันไปรับด้วยรับดิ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 ชนหน่อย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 ไปกลางเลยไปกลางไปกลางนะไปกลางตายตายตาย
ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
กูไปกูไปไปกลับมากลับมาเอาเพื่อนหน่อยเจ๊เคียวเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเจ๊เคียวเอาศพเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
จุดแล้วนะจุดแล้วเว้ยดึงศพหน่อยดึงศพไปหลังบ้านหน่อยทำหลังบ้านหน่อยดึงศพไปหลังบ้านหน่อยสวยสวยได้ศพเยอะจัดได้ศพเยอะจัดปล่อยปล่อยมาเล่นไปแบบเล่นตรงกลางไปได้ศพได้ศพไปได้ศพสวย
ไหนไหนวิ่งมาหลังบ้านไหนไหนบ้านมัน
เล่นหน่อยช่วยกันเล่นหน่อย
ตีต้องลงเล่นตีต้องลงเล่นตีต้องลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผู้จัดการจะเอาไปไหนอะผู้จัดการ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำได้ทำได้
ไหน
ไปดิศพไปดิดึงศพเช็คกันหน่อยแต่มันรีฟรีดึงศพไปเฮียคือแล้วฟังกูคือแล้วคือแล้วคือแล้วดึงศพเลยดึงศพเลยดึงศพเลยตาสวยเล่นดิมึงเล่นดิ
เฮ้ยกูลงรถไม่ได้ว่ะมาอุ้มกูหน่อยเลยยังไงเซิร์กยังไงนี่เป็นไงบ้างภาพเนี่ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เกินเลี้ยวผ่านโดน เจ เค ปิดแค่แบบสองนาทีอ่ะนาทีเดียวอ่ะหมดอ่ะเก่งไปป่ะนี่
มึงคิดอย่างกูไหมว่าหลังกูดีจัด
เออจริงนะหมอเยอะจัด
เอามาจากไหนเนี่ย แล้วมึงจะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึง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 ฟังกูนะมึงฟังกูนะถ้าเราอุ้มมันแล้วเราขับรถลงน้ำกันทุกคนมึงว่ายี่สิบนาทีตำรวจมันเราจับเราหมดไหม
ไม่ผมผมว่าเราเรากลาง อี พี ไอ้ตรงที่มันสโลว์ได้ไหมลุงไม่ให้ตำรวจผ่านมาได้
มันมันผ่านได้นะพี่มันเหมือนรถจะดับแต่มันจะไม่ดับ
แล้ว warp อ่ะ
ต้องต้องต้องวางเยอะหน่อยสองสาม
โดน slow อ่ะ
แล้วถ้า warp อ่ะ
เดี๋ยวก็อยู่แล้วมาติน
แล้วอุ้มมันแล้ว warp ได้ป่ะแล้วไปห่อที่อื่นได้ป่าวะ
น่าจะได้พี่
มันน่าจะขับหอนะ
เฮ้ยแต่ศพมันไม่ไปด้วยป่ะเออศพมันไม่ไป teleport อ่ะ
น้ำเหรอ
ฮัลโหลพี่หลอดเข้ากูลงดิมันต้องตอมอนี่หลอดจะหมดแล้วเนี่ย
รถมันหลุดเนี่ยหรือว่ากูไปแต่งรถมันดีวะเนี่ย
ก็ตมเองก็ตมเลยตอนนี้
แต่มันมีหมอมีหอหมอนะมีหอหมอนะ
เอ็กซ์รัวๆจนกว่ามันจะขึ้น X รัวๆแล้วมันก็กินใหม่
โหมึงอุ้มยากจัดเลยนะไอ้เหี้ยสไปทงสไปแท็บเนี่ยจะเสี่ยงเหรอ
ที่ไหนสไปแท็บตรงนี้
โอ้พี่ถ้าเราห่อมันก็มาตั้งแล้วมันไกล
นอกจากเรา อี
ไม่มึงเคยโดนสไปแท็บวางเหรอ
ยังยังเตะว่าไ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 ง
สไปแท็บนะ
เตะว่าไง
ไม่รู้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 ตรงนี้มันทางเดียววันเวมันต้อง
กูว่ารอให้มันกลับโรงพยาบาลไหมเราเราไปเริ่มต้นโรงพยาบาลดีกว่ากูว่า
มันไม่มีรถดีกว่า
ผมบอกก่อนนะกูดาวนะ
ไปมาเริ่มโรงพยาบาลดีกว่า
เฮ้ยเราปล้นถุงห่อเขาได้ใช่ไหม
ได้
ปล้นนี้ปล้นนี้ปล้นนี้ปล้นปล้นปล้นก่อน
ปล้นกันหมดเลย
เลยนะโทรศัพท์โทรศัพท์
ตามพอยต์มันอ่ะอันนี้มันตั้งใจให้เราอุ้มแล้วไปเกมข้างหน้า
ได้ใช่ใช่เดี๋ยวไปอุ้มมันโรงพยาบาลนะนะ
ให้หมอเอากลับเลยก็ได้นะพี่
ให้เขานับให้เขานับก่อนเราจะขับไปได้เขานับ
ครูดาวสามนาทีก็ได้เรา
เดี๋ยวกูไปเช็ครถพวกเขานะเผื่อหลุด
เกเดโบ
ซ่อมรถเลยซ่อมรถรอออกเลยซ่อมรถรอออกเลย
ยืนคน
เฝ้าไว้เฝ้าไว้คน
เฝ้าวะเนี่ยสองสองสามคนเนี่ยสองคนเนี่ย
ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปเฝ้าดิไก่อ้อนก็ได้ไก่อ้อนก็ได้
เป๊ปออน ไปไปเดี๋ยวเฝ้าต่ออ่ะเปิดไฟไปเฝ้าต่อ เฮ้ยหมอมีไม้แล้วว่ะ หมอไม้บอกอะไรครับอันเนี้ย
วัดเลยใช่ไหมครับวัดเลยไหม
ค่อยๆขับนะเว้ยเดี๋ยวตกน้ำนะค่อยๆ
ไม้บอกอะไรครับ
ไม่บอกครับคีร้อยคีร้อย
ใช่เหรอ ไม้บูปะ
คล้าย
ไหนลองตีผมหน่อย
ไม้บูอ่ะ
ตีผมหน่อยดิ โอเค
หมอ
เอาหมอ
แค่วัด damage ก็พอครับคุณหมอ
ชุบชุบเลย ชุบแล้ว
ไม่ไม่กูกูไอ้นี่กูไอ้นี่เขาแหละกูให้กูจะให้เขาตีหัวนี่แหละ
มันคีร้อยเหมือนไม้บูเลยไม้บูเลย
อ้าวไอ้หมอ นี่มึงตบหน้าเมกูเลยเหรอ
เอาเลยครับเอาศพไปเลยครับหมอเอาศพไปเลยครับเอาศพไปเลย
ครับ
กลับโรงพยาบาลนะครับกลับโรงพยาบาลนะกลับโรงพยาบาล
หมอไม่มีรถหมอเอาไงหมอจะอุ้มขึ้นหอเหรอ หมอเรามีวิวัฒนาการมาก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต้องนอนอุ้ม
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรกันอ่ะ อะไรอ่ะมันต้องอันนี้มันมันมีในระบบครับ
พอดีว่ามันมันเป็นวิธีการของ
มันศพมันจะไม่ติดมือลุงถ้าแบบว่าไม่ลงไปนอนอุ้ม
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ไอ้เหี้ย
เป็นอาสาอยู่
อุ้ย